วันนี้คุณกำลังชม คุณกำลังชมซอมเลยสามครับ เดี๋ยววันนี้เราจะสิบอันดับอะไรนะคุณก๊อต
อืมเอาตัวรอดเมื่อมามาโรงเรียนสายแล้วก็เอาตัวรอดเมื่อทำของเพื่อนพังด้วยสองอย่างเลยครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย กี่วิธีนะ
สิบวิธีครับ เดี๋ยวเราเอาสองตอนกันเลยครับแบบเอาชีวิตรอดเมื่อมาโรงเรียนสายกับเอาชีวิตรอดเมื่อทำของของ
เพื่อนพัง
เพื่อนพังโอเคครับ ไปดูกันเลย วิธีที่หนึ่งวิ่งป่าราด
วิธีที่สองสารภาพผิดเฮ้ยผมสารภาพผิดแล้วผมจะไม่มาโรงเรียนสายผมขอเข้าโรงเรียนได้ไหม
ไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยมา
เออ
พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ วันนี้แก้ตัวไปเล่นตามสบาย เออ ไป วิธีที่สามบอกว่ามา บอกว่ามาตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ยมาสายอีกแล้วอ่ะ
เธอมาสายแล้วนะ
ผมมาเช้าแล้ว ผมมาเช้าแต่ก่อนเพื่อนอีก ผมแค่ไปเอาเงินแม่เฉย
เข้าได้ เข้าไปทีหลัง
เฮ้ย
วิธีที่สี่แกล้งว่าติดธุระ
มาสายอีกแล้วอ่ะ
เธอมาสายแล้วนะฉันให้โอกาสแก้ตัวไปตั้งหลายวันมาสายอีก
เอ้ยผมช่วยแม่ทำงานบ้าน แล้วก็ช่วยหมาตกน้ำ แล้วก็ แล้วก็ช่วยพาคนแก่ข้ามถนนน่ะ
โอ้ยเป็นคนดีมากเลย เก่งมากเลยโอเคฉันให้โอกาสเธอเข้าห้องเข้าห้อง
เย้
วิธีที่ห้าปาของตัดหน้าครู
เอ้ยมาสายอีกแล้วอะทำปลาของตัดหน้าคุณกว่า